กลุ่มวันอาทิตย์สีแดงมีการจัดกิจกรรมสภาเถียงนานะครับเพื่อที่จะเรียนรู้ปัญหาการรับจำนำข้าวโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมส่วนใหญ่นั้นก็เห็นว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบกับการจ่ายเงินในโครงการรับจำนำข้าวให้ครบแต่ว่าชาวนานั้นก็ไม่ควรตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อใช้กดดันรัฐบาลครับ ผู้ที่สนใจประเด็นทางการเมืองและชาวนาส่วนหนึ่งก็เข้าร่วมกิจกรรมสภาเถียงนาที่คันนาในจังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งจัดโดยกลุ่มวันอาทิตย์สีแดงที่นำโดยนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดซึ่งเขากล่าวว่ากิจกรรมนี้ต้องการเปิดพื้นที่ให้กับผู้ที่สนใจสถานการณ์การเมืองและการแก้ไขปัญหาในโครงการรับจำนำข้าวได้ร่วมกันพูดคุยและหาทางออกร่วมกันโดยเขาเห็นว่าปัญหาการจ่ายเงินล่าช้าเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบแต่ชาวนาไม่ควรตกเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ฐานะผู้บริโภคและผู้สนับสนุนโครงการนี้ นะครับผมผมผมอยากจะบอกว่า เอ่อ อย่าตกเป็นเครื่องมือให้กับฝ่ายการเมือง นะครับแล้ว ผมเห็นแต่ผมเห็นว่าควรจะกดดันรัฐบาลให้รัฐบาลหาวิธีทางในการที่จะชำระเงินให้กับชาวนา จนครบให้ได้ แต่ว่าอยากให้ให้ชาวนายังอย่าตกเป็นเครื่องมือสองให้เข้าใจบริบทด้วย นะครับให้เข้าใจบริบทนี้ด้วยเพราะว่า มันโครงการจำนำข้าวอาจจะ เนื่องจากมันเพิ่งจะผ่านได้สองปีใช่ไหมครับดังนั้นมันอาจจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงซึ่งซึ่งรัฐบาลก็ปรับปรุงมาระดับหนึ่งนะนะครับ แต่ถ้าล้มเลยเนี่ย ยังนึกไม่ออกนะครับว่าจะเอาอะไรมาแทนนะครับ
ด้านนางสาวจตุพรวงหงส์ชาวนาในตำบลหน้าไม้อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าไม่ต้องการให้นำชาวนามาเป็นตัวประกันในความขัดแย้งทางการเมืองเพราะยังมีชาวนาอีกจำนวนมากที่เข้าใจสาเหตุการจ่ายเงินที่ล่าช้าของรัฐบาลและเห็นว่าโครงการดังกล่าวนั้นช่วยให้ชาวนามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นส่วนสิ่งที่ชาวนาต้องการให้รัฐบาลใหม่มาพัฒนาหลังจากนี้ก็คือการดูแลตลาดข้าวให้มีคุณภาพ
แหม่มเนี่ยมองมาตลอดว่ารัฐบาลเนี่ยต้องมาช่วยการตลาดเพราะว่าแหม่มมองว่าจริงๆเราชาวนาเนี่ยจริงๆค่าปุ๋ยมันก็แพง ค่าต้นทุนการทำนามันก็แพงหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันแต่มองว่ามันแก้ไขยาก บริษัทปุ๋ยค่ายาอะไรต่างๆเนี่ยยากมากที่จะเข้ามาแก้ไขตรงจุดนี้เพราะว่า ก็รู้ๆอยู่ว่าเป็นนายทุนนะคะแล้วก็บริษัทเขาก็ใหญ่โตมาก ค่อนข้างที่จะแก้ยากซึ่งเราก็พยายามปรับปรุงกันอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าในส่วนที่รัฐบาลน่าจะแก้ไขได้ก็คือทางด้านการตลาดซึ่งในสิ่งที่รัฐบาลลงมาแทรกแซงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะดีดีด้วยเลยแบบเห็นด้วยเลยว่าเขาเข้ามาแทรกแซงการตลาดตรงนี้แต่พอดีมัน เขาอาจจะคิดไม่รอบคอบในเรื่องที่ของการตั้งราคาหรือของการนโยบายต่างๆ
ทั้งนี้นางสาวจตุพรยอมรับนะครับว่าแม้โครงการรับจำนำข้าวจะมีปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันแต่ก็เห็นว่าเป็นปัญหาในระดับปฏิบัติการของแต่ละบุคคลที่ต้องแก้ไขไม่ใช่ปัญหาในระดับนโยบายครับ